คู่ชิงชนะเลิศศึกยูโร สองพันยี่สิบ ณ สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เป็นการฟาดแข่งกันของสองยักษ์ใหญ่ในโลกลูกหนัง อย่างอิตาลีกับอังกฤษ ซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอดูเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อ โดยที่ทั้งคู่ต่างมีเกมรุกที่ดูดีจนทำประตูได้เยอะในรายการนี้ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากเรื่องฟอร์มการเล่นหรือชื่อชั้นแล้วนั้น ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันจากทั้งสองทีมก็คือ เส้นทางและชีวิตทั้งในด้านสมัยที่ยังเป็นนักเตะ และในตอนที่เข้ามาคุมทีมชาติจากกุนซือทั้งสองฝ่าย ทางฝั่งผู้ล่าแชมป์จากฝั่งน้ำเงินนำมาโดยโรเบโต มาชินี ชายที่ยังเป็นสมัยนักเตะนั้นถือว่าเป็นกองหน้าที่เก่งมากคนหนึ่ง เขาสร้างชื่อได้อย่างมากสมัยเล่นอยู่กับซามโดเรีย จนถึงขนาดทำประตูในลีกได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลูกจาก สี่ร้อยยี่สิบสี่ นัด และได้แชมป์ร่วมกับทีมหลายรายการเช่น แชมป์กัลโช่เซเรียอา แชมป์โคปาอิตาเลีย แชมป์อิตาเลียนซูเปอร์คัพ และยูโรเปียนคัพวินเนอร์สคัพ แต่ถึงกระนั้นแม้จะประสบความสำเร็จในระดับสโมสร แต่เส้นทางในการรับใช้ชาติของมาชินี่กลับไม่สวยหรู สมัยที่เล่นให้กับทีมชาติอิตาลีรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรรุ่นเยาว์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รวมถึงยังเป็นรองแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ระดับเดียวกันในอีก สอง ปีต่อมา ฟอร์มของมันชินี่ทำให้เขาประเดิมสนามกับทีมชาติชุดใหญ่ในวัยเพียง สิบเก้า ปี ในเกมที่อิตาลีชนะแคนาดา สองศูนย์ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก่อนลงเป็นตัวจริงให้กับทีมในชุดสู้ศึกยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด พร้อมทำหนึ่งประตูในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม ที่อิตาลีเสมอกับเยอรมันตะวันตกไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นกราฟชีวิตของมันชินี่กับทีมชาติก็แทบจะเข้าขั้นดิ่งลงเหว แม้ว่าเขาจะมีชื่ออยู่ในทีมชาติอิตาลีชุดอันดับสามของศึกฟุตบอลโลกปี เก้าสิบ ที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพ แต่ก็ไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นัดเดียว และมันชินี่ก็ให้สัมภาษณ์ว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียดายมากที่สุดจนถึงตอนนี้ ว่ากันว่าสาเหตุที่มันชินี่เปลี่ยนเอาซันวาโตเรซิลิกูในด่านมือสองลงไปแทนเจลูจิ โดนารุมาในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มประจำศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่อังกฤษชนะเวล หนึ่งศูนย์ มันก็เป็นเพราะเขาไม่อยากให้ลูกทีมต้องสัมผัสกับความรู้สึกอันชอบช้ำแบบเดียวกันนั่นเอง ฝันร้ายของมันชินี่กับทีมชาติยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเขาเคยทะเลาะกับอาริโกซาคีอย่างรุนแรง จนไม่ได้รับการการันตีว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในศึกฟุตบอลโลกปี เก้าสี่ และหลังจากไม่สามารถขึ้นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติได้แล้วนั้น มันชินี่ก็ฉีกตัวห่างจากการรับใช้ทีมชาติบ้านเกิดอย่างรวดเร็ว ก่อนแขวนสตั๊ดในปี สองพันหนึ่ง ทั้งนี้ตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมชาติอิตาลีในปี สองพันสิบแปด นั้น หลายคนยังไม่เชื่อมั่นในฝีมือของมันชินี่สักเท่าไหร่ด้วย เพราะหลังจากการนำแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง มาครองได้แล้วนั้น เขาก็แทบไม่มีความสำเร็จไหนที่ดูยิ่งใหญ่เลย ดีที่สุดคือการได้แชมป์เตอร์กิสคัพกับกาลาตาสลายในฤดูกาล สองพันสิบสาม สอง องพันสิบสี่ ทางฝั่งผู้ล่าแชมป์จากมุมขาวนั้นก็มีฝันร้ายกับการเล่นทีมชาติในระดับหนึ่งเหมือนกัน หลายคนคงจำกันได้แกเรต เซาเกตคือคนที่ทำให้ชาวอังกฤษทั้งประเทศต้องร้องไห้ในรอบรองชนะเลิศศึกยูโร เก้าสิบหก อังกฤษชุดนั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะเป็นแชมป์ยูโรหนแรกบนแผ่นดินเกิดของตัวเองให้ได้ ซึ่งเส้นทางของพวกเขาก็ราบรื่นมาพอตัว ก่อนจะเจอกับเยอรมันในรอบรองชนะเลิศ และเกมวันนั้นต้องดวลจุดโทษหลังจากเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เซาเกตคือคนเดียวของอังกฤษที่ยิงจุดโทษไม่เข้า และมันก็ทำให้เขาตกเป็นเป้าให้แฟนบอลอังกฤษรุมตำหนิอย่างหนัก แม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่คิดมากกับเรื่องดังกล่าว จนถึงขั้นไปแสดงโฆษณาที่เกี่ยวโยงกับความผิดพลาดครั้งนั้น ให้กับแบรนด์อาหารระดับโลกเจ้าหนึ่ง แต่เขาก็ไม่สามารถลืมมันได้ง่ายๆ ขณะที่เส้นทางการคุมอังกฤษของเซาเกตก็ถือว่ามีเรื่องโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะถ้าหากแซมอาราไดซ์ไม่โดนแฉเรื่องการขอรับสินบนและเรื่องอื่นจนต้องลาออกจากตำแหน่งหลังคุมทีมไปเพียงนัดเดียวแล้วล่ะก็ ป่านนี้เซาเกตก็อาจจะยังไม่ได้คุมทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ก็ได้ หลังจากตอนแรกเขาคุมทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ ด้วยความที่ตอนแรกเข้ามาคุมอังกฤษชุดใหญ่แบบขัดตาทัพ มันเลยทำให้หลายคนไม่เชื่อมือเซาเกตแบบเดียวกับที่มันชินี่เจอ แต่ตอนนี้เขาสามารถทำในสิ่งที่ไม่เคยมีกุนซืออังกฤษคนไหนทำได้มาก่อน นั่นคือการพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกยูโรได้สำเร็จ และในวันอาทิตย์นี้จะมีคนหนึ่งที่สามารถลบฝันร้ายจากการเล่นทีมชาติได้อย่างถาวร ขณะเดียวกันจะมีอีกคนหนึ่งที่จะต้องเพิ่มเรื่องราวอันน่าผิดหวังในระดับทีมชาติเข้าไปในประวัติของเขา ต้องรอดูกันว่าระหว่างมันชินี่กับเซาเกต ใครจะได้มีความสุข